สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
ครับ ธรรมสถานของประเทศ
ท้ายบ้านชาแนลนะ
มีอยู่ไดโนเสาร์นะครับเสาไฟ
ตอนนี้เราจะเดินทาง
แสงสว่าง
เข้า เมือง แล้วเขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
เป็นอนุสาวรีย์ไดโนเสาร์
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อนุสาวรีย์ไดโนเสาร์หรืออนุสาวรีย์แคน
โรลีแคน
เมืองสะหวันนะเขต
อนุสาวรีย์นะครับมีไดโนเสาร์มีแคนใหญ่ๆเป็นสัญลักษณ์ของสวรรณเขต
อ๋อแคน สุวรรณเขตอ่า
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
อืมนี่นะ
ลากจากบขสมาหนึ่งร้อยบาทรถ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 อะไรนะ
อืม
รถสามล้อรถไอ้นี่
เดินทาง
รถไฟเยอะก็เป็นฮุนไดเนาะ ฮุนไดเยอะครับรถกระบะก็ฮุนได
นี่นะคะสิ
รถตู้ก็ฮุนได
เป็นเอ่อสปปเพื่อนบ้านนะ เนี่ย
ขากลับไปส่งผมหน้าบขสนะ โอเค ครับครับ
โอ้ ลงมา กำแพง
ขายรถก็เป็นฮุนไดทั้งนั้นใช่ไหม
ร้าน ร้านค้าก็จะเหมือน
ไดกระบะฮุนได
บ้านบ้านเรานะคะ
สายดี
สบายดีนะ
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะไประหว่างทางเรื่อยๆนะตอนนี้
ไปดูในคลิปนะครับถนนหนทางดีนะครับ
ไป
มาว่าไป
มหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยด้วยตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้าไปมหาวิทยาลัย โอ้โอเค
เป็น อะไร อ่า
ถนนนะไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่
อืม
โอเคนะครับ
โอ้ พระธาตุอะไรนะ
อีหัง
ยี่นัง
อีหังพอน้องไปอากาศ
ยี่หัง พระธาตุยี่หังโอ้โห โอ้โห ที่กินนี้ต้องการ นี่นะคะ บ้านเมืองสปป.ลาวนะคะ ก็เหมือน บ้านเราสมัยสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้ว ก่อนบ้านป้าที่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นป่า
โอ้เน็ตแรงอ่ะ สามนาทีเอง
นะ ปืดปืดเลย นะสิอ๋อเนี่ย โอ้ตากผ้าแบบ สมัยไหน โอ้เนี่ย โอ้ยนี่ชมบรรยากาศนะคะสิ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อืม โอ้ มาถึงแล้ว ร้านค้าก็เยอะ อืม โอ้ โอ้ โอ้
เราไปตรงไหนตรงนี้
อืม
เราไปซื้อใบสี
ถึงแล้วนะคะพี่
เราให้เพื่อนออกก่อนเขาจะยอมหรอก
โอ้ ถึงแล้วนะคะ
ไปพระธาตุอีหัง
พระธาตุอีหัง
ใช่
โอ้โห นี่นะคะ
คืออะไรเราไม่รู้นะครับ
ใช่เรายังไม่รู้ นี่นะ พระธาตุอีหังนะคะครั้งแรกนะคะจีที่เรามาเที่ยว ไป โอ้ ไปนะ อ่ะนี่นะก็เขาก็มี วงสีใบสีเหมือนของเราเลยนะ นะ ปุ๊เขาก็มีใบสีอะไรเหมือนเราเลยนะ
อันไหนก่อน
นี่ นี่นะคะ
ชุดเท่าไหร่
ชุดละห้าสิบบาทจ้า
ชุดละสามพัน
ชุดละ
เฮ้ยไม่ใช่สามเท่าไหร่
อันถ้าเป็นเงิน
สามหมื่นกี่สามหมื่นกี่
สามหมื่น
สามหมื่นเก็บเนี่ยนะคะสี่
ชุดละสามหมื่น
ถ้าเป็นบ้านลาวกับ
สามหมื่นกีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามหมื่นกี่ถ้าเงินบาทจ้ะ
โอ้สามหมื่นกีบนะ
ชุดละห้าสิบบาทเงินบาท
อ่ะอ่ะถือ นิ้วถือมือฉันแล้วมา
ลอยก็ได้เงินบาทก็ได้เงินไทยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าย
เดี๋ยวจ่าย
ฝากถือด้วย
เลี้ยงถือกล้องให้หน่อย
อืม
สับก่อนได้ไหม
สองร้อยพอดีเนาะ
เลย
เดี๋ยว
ไม่ถ่ายแม่ เขาทำดีเนาะพระบ้าน
เออมีห้อยอย่างนี้ด้วย
ไปทางไหนเนาะทีนี้
เราทำของเราได้ไหมแบบนี้ไม่ได้มันคนละศาสนากัน
นะ
โอ้ก็น่าจะทำได้อยู่นะ
แล้ว
เด้อเด้อใจได้หลาย
เย็บอยู่ข้างหลังเหรอครับตรงโน้นเหรอ
นี่นะคะสิเราจะไปวาด
อ๋อเขาทำอยู่ตรงนั้น
โดยทำเองเย็บเองจ้า
ทำอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้ โอ้
เย็บเองมาตะเลียนเจ้า
อืม
อยู่เฮือนไผเฮือนมันแหละบ้านมัน
อืมนี่ก็ทำ
แล้วก็มา
เย็บแล้วมาร่วม
เองนะ
มา
กัน
โอ
ร่วมกันอยู่นี่
เลยแล้วมาร่วมกัน
้
อ๋อนี่เอามา
จุดพอดี
โอ้
อยู่ข้างหลังนั่น
เลย เลย
โอ้ โด
ทำเอง
อืม
สองร้อยที่ ไป
ไปไปทางไหนพี่นวัด
ไป ไปทางไหน
ไป
ขอบใจเด้อใจได้
ไปเนาะเข้าไป
จ้ะ
หลาย
ไป
เรียนดอก
ไปเราจะเข้าไปข้างในกันนะ
ไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปครับ
ไป
เมื่อกี้เรามารถคันนี้
อืมฮะ ถือให้เหรอ
ขนาดทำไม
มาทำไมต้องสลับว่าเราดาวเรืองก็ถูกแล้ว ไปเปลี่ยนเขาดิ
ขลามพระเจ้ามาแค่แค่จอยเด้อขลามเด้อ
นี่น่ะ ฮะ มิว ถ้าเปลี่ยนก็ได้ดาวเรืองเนี่ย
เป็นมาปล่อยเอียนเนี่ย
ใหญ่ไหม
ตายแล้ว
นะ
เถียงกับมิวตลอด
เออนะนี่นะคะ วัดใหญ่นะคะโอ้ นะ โอ้
นี่ทางเข้านี่ไง
นี่นะ โอ้นี่นะคะไอ้ตี้ ครับ โอ้โห
จุดแรกนะคะที่เรามาเที่ยว
พระธาตุ รัต
รัตตะมะ
เจดีย์
เจดีพระ
พระ ธาตุอี
ธาตุ
อิงหัง
โอ้ย
อิงหัง
อิงหังไหม
อ่านอ่านนะคะอ่านดูนะคะอิงหังนะอิงหัง
เราสะกดได้เดี๋ยวไปดูก่อนว่า เขาจะให้ยังไงนะครับ
โอ้
ที่คือพระธาตุ
มีต้นตาลด้วยนะคะพี่
นี่เข้ามาทางนี้ก็ทำเลย
อืม นะ
เขาไม่ต้องเปลี่ยนผ้าถุงแล้วมั้งสมัยนี้เขาเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้วครับ
เนาะ โอ้นี่นะคะ โอ้นี่นะคะที่เขาบอกถามว่า ไปสปป.ลาวเคยไปเที่ยววัดใหญ่ไหมโอ้นี่เหรอ
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาเคยถามว่า เคยไปวัดใหญ่ไหม นี่นะ โอ้นี่ค่ะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วเราจะไปไหว้กันอีกหนึ่งคลิปนะคะ ไป